สวัสดีครับผมอายุธคาครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรถญี่ปุ่นนะครับผมคันนี้เป็น Honda City นะครับผมโฉมในวงการชื่อเล่นตามภาษาไทยคือ Honda City แมงสาบนะครับผมหรือ แซด เอ็กซ์ นั่นเองนะครับผมนี่นะครับรถสวยนะครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานเป็นตัวท็อปสุดแอร์แบ็กสองใบนะครับผมและที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สนะครับผมนี่นะฮะสวยงามนะครับผมรถโดยรวมสีสันยังสวยงามนะครับเจ้าของเก่าเพิ่งทำสีมาใหม่ได้ไม่นานนะครับผมอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับผมรถโดยรวมนะครับเมื่อวานขับมาจากแถวเฉลิมพระเกียรติรเก้านะครับมาพุทธมณฑลสายสองระยะทางมากกว่าเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับไร้ปัญหาความร้อนนะครับเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับวิ่งบนทางด่วนมาร้อยกว่าๆไม่ร่อนนะครับขนาดฝนตกยังไม่เป็นไรเลยนะครับผม ผ่านการทำสปาภายในสปาห้องเครื่องขัดเคลือบฟอกเบาะทุกอย่างให้หมดแล้วนะครับเอาไปสามารถพร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับผมนี่นะฮะระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับใช้งานได้ครบยางดอกหนานะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับยางดอกหนาเอาไปใช้งานกันได้อีกยาวปียังใหม่อยู่นะครับยางนะฮะภาษีไม่ขาดนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันนะครับผม ภายในนะครับผมเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับเป็นตัวท็อปสุดแอร์แบ็กพวงมาลัยและแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างนะครับมีเจ็ด speed นะครับผมมีเกียร์แบบเจ็ด speed แบบเล่นแบบ manual shift ได้นะครับผมนี่นะฮะปรับข้างไฟฟ้านะครับผมนี่นะครับเลขไมล์นะครับ วิ่งมา สองแสนแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับผมนี่นะฮะรถทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานหมดเลยนะครับผมภายในด้านท้ายก็กว้างขวางนั่งสบายเบาะนะครับ สามารถ ยกขึ้นได้แล้วพับจากด้านหลังได้นะครับผมนี่นะฮะ ไอเบาะรุ่นนี้ครับมันมันสามารถพับ เข้ามาจาก ด้านหลังได้นะครับมันฟิตนะครับ นี่นะฮะมันสามารถพับมาจากด้านหลังได้สามารถยัดมอเตอร์ไซค์ไปด้านหลังนะครับแล้วก็ ยัดมอเตอร์ไซค์ จากด้านหลังนะครับรถป๊อปนะครับสมัยหนึ่งผมเคยใช้เหมือนคันที่แล้วที่ผมบอกไปนะเคยใช้รถป๊อปไอ้พวก ดี โอ แซด เอ็กซ์ อะไรพวกนั้นนะฮะมันสามารถยัดเข้าไปได้เลยพับเบาะลงไปได้เลยนะครับ กว้างด้านท้ายนะครับกว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะครับเอาเด็กเข้าไปนอนได้เลยเนี่ยสองคนเนี่ยสบายๆไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดยางอะไหล่แม่แรงทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่นะฮะ ซอกเซิร์กเดิมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบ เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับรถสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นิ่มเงียบๆเลยนะครับผมนี่นะฮะ อันนี้สตาร์ทแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ใสสะอาดนะครับผ่านการทำสปาภายในสปาห้องเครื่องให้หมดแล้วนะครับเนี่ยนี่นะฮะไม่มีหยดไม่มีเยิ้มไม่มีย้อยเลยนะครับสวยงามนะครับลูกค้าขายเพราะว่าลูกค้าได้รถป้ายแดงแล้วนะครับผมรถคันนี้เป็นรถ turn โชว์รูมนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของภายในนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายดีนะครับนี่นะฮะคอนโซลคอนโซลนะครับ สภาพยังอยู่ดีนะครับนี่นะฮะผ้าหลังโครงหลังคานะครับ เราทำการสปาให้หมดแล้วนะครับ ซักฟอกทุกอย่างให้หมดแล้วนะครับไร้ฝุ่นไร้เชื้อโรคแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะเอาไปก็สามารถใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่หารถใช้งานนะครับ แนะนำเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมอึดถึกทนประหยัดน้ำมันนะครับผมพร้อมใช้งานวัยรุ่นยังเล่นเยอะอยู่นะครับผมนี่นะฮะไม่จุกจิกนะครับผม Honda City นะครับขับขี่ดีนะฮะ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่พลาดคันที่แล้วนะครับคันนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ากันด้วยนะครับแล้วก็ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะฮะนี่นะฮะ ทดลองขับได้นะครับผมพาเพื่อนพาช่างมาทดลองขับได้นะครับที่พุทธมณฑลสายสองไม่สะดวกมาดูก็ดูวิดีโอนะครับทุกซอกทุกมุมมีภาพนิ่งให้ดูนะครับผมนี่นะฮะเอกสารทุกอย่างชัดเจนนะครับผม รถสามารถเอาเข้าขนส่งทุกจังหวัดได้เลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็โอนได้นะครับโอนได้ทั่วประเทศนะครับผมนี่นะฮะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยโอนได้หมดนะครับเพราะรถเราถูกกฎหมายแน่นอนนี่นะฮะขับขี่ดีนะครับช่วงลงช่วงล่างไม่ดังเลยนะครับแอร์เย็นเกียร์เปลี่ยนครบเปลี่ยนนิ่งไม่ต้องรอร้อนแต่อย่างใดนะครับนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับพัฒนาคุณภาพลูกหลานชีวิตให้ดีขึ้นนะครับกันแดดกันฝนนะครับผมดีกว่านั่งมอเตอร์ไซค์ดีกว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์และราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองอีกนะครับค่าซ่อมบำรุงก็ซ่อมบำรุงพอๆกับคุณแมนแนนมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับฝากไว้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมนี่ครับเราทดลองขับให้จริงๆเลยนะครับบนถนนที่มีผู้คนมากมายเพ่นพ่านกันไปทั่วนะครับนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับจัดไปครับผมมีเครดิตชัดเจนนะครับผมนี่มาจำได้มาจำมีบริการสไลด์ออนถึงหน้าบ้านครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ